บทที่ 20 อำนาจจิต จากนี้ไป ฉันจะให้เธอฝึกใช้ความสามารถของตัวเองบ้างละนะ เขาเพิ่มข้อเสนอ ฝึกอะไรหรือครับ ผมถาม ฝึกการมีสมาธิและสตินะสิ ต่อไปนี้เธอต้องใช้ศักยภาพทั้งหมดของตนเองแล้ว นั่นคือการกำหนดด้วยตนเองว่าจะให้มันเป็นเช่นไร ฉันจะค่อยๆคลายเกราะป้องกันตัวที่มีอยู่นี้ออก เพื่อให้เธอได้ทดลองทำด้วยตนเอง เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่าน ขอให้ผมได้ตั้งตัวก่อนได้ไหมครับ ผมรีบท้วง ได้สิ เธอต้องระลึกให้ได้เสมอว่า ขณะนี้เธอกำลังเดินทางด้วยจิต ดังนั้น สิ่งที่เธอเห็น สิ่งที่เธอรู้สึกนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริง มันก็ทำอะไรเธอไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอไม่มีสติ ระลึกรู้แบบนี้ ด้วยเผลอคิดว่า ขณะนี้ตัวเธอคือตัวจริง เธอกำลังอยู่ในสภาวะอย่างที่เธอเห็นและรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ถ้ามันร้อนจนหลอมละลาย จิตของเธอก็จะส่งความรู้สึกร้อนจนหลอมละลายนี้ไปสู่กายภาพของเธอทันที เขาย้ำหลักการ ครับ รับทราบครับ ผมตอบพร้อมกับตั้งสติตามที่เขาบอก พร้อมนะ เขาถาม หลังจากที่เห็นว่าผมรู้สึกตื่นเต้น ครับ ผมตอบ เขาเริ่มใช้มือข้างซ้ายวาดจากด้านขวา อ้อมขึ้นไปเหนือศีรษะ และย้อนกลับลงไปด้านซ้ายจดปลายเท้า ซึ่งเป็นทิศทางตรงกันข้าม กับตอนที่สร้างเกราะป้องกันนี้ขึ้นมา ทันทีที่กระบวนการนี้เสร็จสิ้นลง ร่างของผมก็ปลิวเหมือนกับผ้าบางๆ ที่กำลังโดนพายุพัดโดยไม่ทันตั้งตัว มีเพียงมือข้างหนึ่งเท่านั้นที่ยังจับกับท่านโพเชไว้แน่น ความรู้สึกตอนนี้คือ นอกจากจะถูกพัดปลิวอย่างรุนแรงแล้ว ยังเหมือนมีมวลหนักๆมากดทับ และปะทะกับลำตัว ราวกับว่ากำลังถูกลูกกลิ้งหินขนาดยักษ์รีดบดอยู่ ท่านครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมตะโกนถามขณะยังจับมือเขาไว้แน่น เธอต้องกำหนดจิต หรือจินตนาการว่าร่างกายของเธอจะไม่ตกอยู่ในสภาวะใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของความร้อนที่จะหลอมละลายอย่างเดียว เขาแนะนำ จากนั้นผมก็ลองทำตามที่ท่านโพเชบอก ทันทีที่ระลึกแบบนั้น ร่างกายผมก็กลับมายืนนิ่งในสภาพปกติเหมือนเดิม ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ ค่อยยังชั่วหน่อย มีอะไรผิดพลาดใช่ไหมครับ ผมรู้สึกโล่งอก เมื่อผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ เนื่องจากตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่างมวลธาตุลาวา กับแผ่นเปลือกโลกที่มันกำลังไหลจากซ้ายไปขวาอย่างเชี่ยวกราก ดังนั้นรอบตัวเธอตรงนี้จึงมีแรงเสียดทานจำนวนมหาศาล เพราะแผ่นเปลือกโลกจะเคลื่อนที่ช้ากว่ากระแสของธารลาวาที่เคลื่อนตัวอย่างรุนแรง หลักการมีสตินี้ จะไม่ใช่แค่ให้เธอจดจ่ออยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งทีละเรื่อง ถ้าเธอระลึกแค่ไม่มีความร้อน แต่ขณะเดียวกัน เธอก็ต้องเจอกับแรงเหวี่ยงและแรงปะทะของน้ำหนักมวลหินหนืดจำนวนมหาศาลอีก การกำหนดทีละเรื่องแบบนี้มันจึงเป็นเรื่องยาก ที่ถูกต้องคือ เธอต้องกำหนดรู้ว่า ตัวเธอเองนั้นเป็นอิสระจากสภาวะหรือเงื่อนไขใดๆที่กำลังเกิดขึ้นอย่างสิ้นเชิง เพราะเธอมีแต่จิตล้วนๆเท่านั้น เข้าใจแล้วครับ ผมพูด หลักการนี้คือการกำหนดจิตให้เป็นอิสระอย่างแท้จริง เธอต้องฝึกให้ได้ก่อนที่เธอจะตาย เพราะนี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนที่ยังจมอยู่กับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า กับคนที่สามารถเป็นอิสระทางจิต หรือมีอำนาจจิต ระหว่างที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ หากเขาไม่มีอำนาจหรือไม่มีสติในการรู้ตัว ว่าขณะนี้ตนเองกำลังอยู่ในสภาวะอะไร มีอิสระแค่ไหน มีอำนาจแค่ไหน เขาจะยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา หรือจมอยู่กับความทรงจำที่เขาเคยสร้างขึ้น การที่เขาไม่สามารถพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นั้น ไม่ใช่เพราะสนามแม่เหล็กโลกดึงเขาไว้ แต่เป็นเพราะความคิด ความเชื่อ และประสบการณ์ที่เก็บไว้ในจิตใต้สำนึกของตัวเขาต่างหาก ที่ทำให้เกิดสภาวะนั้น และตัวเจ้าประสบการณ์นี้เอง ที่มีกระบวนการวนกลับไป กลับวนมา ซึ่งรหัสทางพลังลักษณะนี้ จะนำพาให้จิตของเธอกลับมามีประสบการณ์ใหม่อีกครั้ง หากเธอเคยมีประสบการณ์ทั้งดีและร้าย ประสบการณ์เหล่านั้นก็จะวนเวียนกลับอีก หรือทำให้เธอจมดิ่งอยู่กับเรื่องราวต่างๆ ที่ตนเองเคยสร้างขึ้น ทั้งๆที่เขาสามารถเป็นอิสระได้เดี๋ยวนั้น หากเขารู้จักกับคำว่าสติ สิ่งนี้คืออำนาจที่ทุกคนมีอยู่ แต่ปัญหาคือ เขาไม่เชื่อว่าเขามี และไม่รู้ด้วยว่าเขามี เขาพูดต่อ มีอำนาจจิตอย่างนั้นหรือครับ ผมถามเพราะยังไม่ค่อยเข้าใจ ในช่วงต้นที่ฉันสร้างภาพของเกราะป้องกันตัวเป็นฟิล์มบางๆ ห่อหุ้มเราทั้งคู่เอาไว้นั้น ที่จริงฉันไม่ได้สร้างมันขึ้นมาจริงๆหรอก ฉันเพียงแค่แกล้งทำ เป็นเหมือนว่าสร้างมันขึ้นมา เพื่อให้เธอเชื่อว่าฉันได้สร้างมันขึ้นแล้ว ดังนั้นที่ฉันบอกว่าเธอมีอำนาจอยู่แล้ว แต่เธอไม่เชื่อว่าเธอมีนั้น จึงจำเป็นต้องทำให้เธอเชื่อ โดยใช้กรรมวิธีบางอย่าง ถ้าตอนนั้นฉันแค่บอกกับเธอว่า เธอสามารถสร้างเกราะป้องกันได้ด้วยตนเอง เธออาจจะไม่เชื่อว่าเธอทำได้ เธอจึงทำไม่ได้ เขาอธิบาย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือครับ ผมแกล้งเย้า คนบนโลกของเธอบางคนที่รู้ความลับนี้ เขารู้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีความสามารถที่จะสร้างอำนาจจิตด้วยตนเอง เขาจึงสร้างองค์กรหรือกรรมวิธีต่างๆ เพื่อทำให้เธอเชื่อ เป็นลักษณะการสั่งจิต ผ่านการสร้างสัญลักษณ์ หรือลงมือทำอะไรบางอย่าง เช่น ต้องเห็นรูปลักษณ์ หรือการแต่งกายแบบนี้ ต้องอยู่ในสถานที่ลักษณะแบบนี้ ต้องมีสิ่งของ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ประกอบพิธีแบบนี้ ต้องมีการท่องวลีแบบนี้ เป็นต้น โดยวัตถุประสงค์ของผู้ที่สร้างกรรมวิธีพวกนี้ ก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไป บ้างก็บอกว่า ต้องการเพื่อช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือเวไนยสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ ช่วยให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ช่วยให้พ้นจากโชคชะตาที่กำลังเลวร้าย หรือพ้นจากภารกรรมที่กำลังเผชิญ แต่ไม่ว่าเหตุผลที่ทำนั้นจะเป็นแบบไหน มาเป็นผู้บำบัดเยียวยา มาเป็นผู้โปรดสัตว์ มาเป็นนักบุญที่มีคุณธรรมสูงส่ง หรืออะไรก็ตาม ซึ่งดูผิวเผินสำหรับคนทั่วไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงาม น่ายกย่องสรรเสริญ แต่สำหรับฉัน เรื่องนี้ถือว่าไม่ถูกต้อง และฉันจะถือว่าคนที่ทำแบบนั้นได้กระทำผิดต่อจักรวาลและต่อพระเจ้า เพราะเขาได้ทำให้ผู้คนสูญเสียอำนาจในตนเอง เขาได้ทำให้ผู้คนต้องพึ่งพาอำนาจของผู้อื่นไปตลอด ไม่สามารถเป็นอิสระ และมีศักยภาพจากภายในด้วยตนเอง เปรียบเสมือนการจับผู้คนเหล่านั้น มัดมือ มัดเท้า แล้วพาลงเรือไปกับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะถูกมองว่าเป็นคนดี ถูกมองว่าเป็นคนมีความเมตตา ช่วยนำพาพวกเขาให้พ้นจากภัยอันตรายได้ พาเดินทางไปพบกับแสงสว่าง แต่ลูกเรือทุกคนกลับไม่มีพลังอำนาจในตัวเองเลย นี่คือความผิดพลาดอย่างมหันต์ เขาอธิบาย โห เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ ท่านกำลังบอกว่าพวกนักบวชหรือผู้ทรงศีลในองค์กรศาสนาที่ให้คำปรึกษา สั่งสอนผู้คนให้พ้นจากความทุกข์ หรือผู้ที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆ คือคนที่ทำลายอำนาจของคนอย่างนั้นหรือครับ ผมท้วง เธอลองประมวลจากวิธีการและผลลัพธ์ดูเองก็แล้วกัน ตราบใดที่เขาไม่ได้สอนเรื่องพลังอำนาจในตนเอง เรื่องนี้มีความละเอียดอ่อน และต้องทำความเข้าใจให้ดี ฉันมองที่รูปแบบ หรือกรรมวิธีที่พวกเขาทำให้คนเชื่อผ่านภาพภายนอก ผ่านกฎกติกาที่ตั้งไว้ว่า ถ้าเห็นเครื่องแบบลักษณะนี้ เห็นสถานที่แบบนี้ จะต้องปฏิบัติต่อบุคคลเหล่านี้อย่างไร เช่น ต้องให้ความเคารพยำเกรง โดยเฉพาะการกราบไหว้อย่างนอบน้อมต่อเขา เธอลองนึกดูดีๆนะว่า ขณะที่เธอกำลังกราบเขา ซึ่งไม่ว่าการกราบนั้นจะด้วยเพราะเห็นว่าเขามีคุณงามความดี หรือกราบเพียงเพราะคนคนนั้นอยู่ในเครื่องแบบ วินาทีที่เธอกราบเขา มันเท่ากับเธอได้มอบความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตัวเธอให้กับเขาไปแล้ว เธอได้ละทิ้งศักยภาพที่เป็นพลังอำนาจที่แท้จริงของตัวเธอไปอย่างน่าเสียดาย อันที่จริง คนที่เข้าใจความจริงสูงสุด หรือความจริงที่ว่า เราทุกคนล้วนมีที่มาทางจิตวิญญาณ มาจากที่เดียวกัน มีพ่อแม่ทางจิตวิญญาณคนเดียวกัน เราทุกคนต่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีอย่างเท่าเทียมกัน เขาจะไม่ยอมให้ใครมากราบไหว้เขาเด็ดขาด เพราะนั่นเท่ากับเขากำลังทำผิดต่อความจริงของจักรวาลข้อนี้ เขาได้ทำให้ผู้อื่นสูญเสียอำนาจของตนเอง และมันก็แสดงถึงความลึกซึ้งในความรู้ที่เขามี โดยเฉพาะการหลงเข้าใจว่าตนนั้นสำคัญ หรือหลงสำคัญตน ซึ่งการหลงชนิดนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการเข้าสู่สภาวะความไร้ตัวตน หรือไร้อัตตา เพราะมนุษย์ที่ไร้อัตตา หรือมนุษย์ที่ไม่ให้ความสำคัญกับจิตสำนึกเท่านั้น ถึงจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เข้าสู่สภาวะการเข้าถึงองค์ความรู้สากล หรือปัญญาญาณได้ เขาอธิบาย